สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา กับหลายๆ ท่านหลายๆ คำถามนะคะ ที่ส่งมาให้ ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหน แล้วเดือนแรกที่จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 2 เกิดวันที่ 2 กันยายน 2508 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนค่ะ วันนี้ ผอ. น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 2 กันยายน 2508 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ ซึ่งเดือนตุลาคม 2567 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุ 59 ปี เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ท่านอายุครบ 60 ปี ในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 หากท่านอายุครบ 60 ปีในวันที่ 1 ของเดือนที่ท่านเกิดนะจ๊ะ ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ก็คืออันนี้กรณีเกิดในวันที่ 1 ค่ะ ถ้านอกจากนั้นนะคะ นอกจากนั้นก็จะได้รับถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ค่ะ มาเข้าสู่คำถาม ท่านที่สอบถาม ผอ. น้อยเข้ามา เกิดวันที่ 2 กันยายน 2508 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะจ๊ะ ครับ ไม่ควรเกินเดือนกันยายน 2568 เพราะว่าอะไร เพราะว่า ผอ. น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 2 กันยายน 2568 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา 2 กันยายน 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ไม่ควรเกินเดือนกันยายน 2568 นะจ๊ะ ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเจ้าตัวไปเปิดบัญชีไว้นานๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชี ไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชีนั้นๆ นะคะ ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบ ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนแรก กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่สำเร็จ โอนเงินไม่ได้นะคะ กรณีบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ต้องดูด้วยว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมค่ะ ก็ใช้เวลาลงไม่นานนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ